ด้านมุมน้ำเงินนั่นก็คือเกรียงไกรแก้วสัมฤทธิ์ส่วนมุมแดงครับกิ่งไผ่นายนันทกรพิกาทองครับจากอำเภอวังทองพิษณุโลก17 ปีเท่ากันครับ สูง 172 เซนติเมตร3ฟอร์มหลังชนะ1แพ้2จากลูกเจ้าพ่อบ่อทองที่จังหวัดพิษณุโลกเลยครับ
เป็นภาคเหนือตอนล่างด้วยกันทั้งคู่เลยครับเอาละครับ เปิดฉากเข้ามานี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเลยครับมาแล้วครับหมัดของ เกรียงไกรโอ้โหเจอเข่าขวาของกิ่งไผ่
ครั้งแรกที่เจอกันก็เป็นมวยรอบครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศครับครั้งนั้นเนี่ยเป็นทางด้าน เจ้ากิ่งไผ่แหละครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ครับ
โอ้เอาละครับพยายามจะลงล่างครับเกรียงไกรแล้วฟันด้วยศอกขวาเจอศอกขวาสวนเสียบด้วยเข่าขวาพยายามจะถอดออกมาเสียบเลยครับเกรียงไกร
แต่ครั้งล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าเกรียงไกรแหละครับที่เป็นฝ่ายยัดเยียดความปราชัยให้กิ่งไผ่นะครับตบพยายามทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับ
โอ้โหท้าดวลชวนแรกอย่างนี้นี่เกรียงไกรชอบเลยครับ ขยับมาตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเจอถีบ
โอ้ตำรับตำราไม่ต้องมีแหละครับเกรียงไกรเดินหน้าเข้าหาเสียบแข้งขวาเกี่ยวได้คืนครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับกิ่งไผ่และสวนด้วยหมัดขวาล็อกในได้เกรียงไกรเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าขวาสวน
โอ้โหนี่ครับไล่ตะลุมบอลเข้าใส่กันเลยครับท่านผู้ชมครับแยกออกมา
โอ้โหเปิดหัวคู่แรกก็เดือดแล้วครับ
เอาละครับพยายามจะเสียบด้วยขวาครับดึงแล้วมาพยายามจะคืนด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย เน้นที่ศอกแล้วครับทางด้านกิ่งไผ่
โอ้เกรียงไกรพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่แล้วครับกิ่งไผ่ปักด้วยศอกซ้ายเกรียงไกรเสียบด้วยเข่าขวาคืนเอาละครับเจอเข่าซ้ายสวน
เอาละครับยัดด้วยเข่าซ้ายอีกทีอุ้ยเกรียงไกรทุบลำตัวครับ แล้วพยายามจะจับใน เกรียงไกรไม่ใช่มวยเข่าอาชีพครับเอาละครับกระแทกซ้ายกระแทกซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้โหเอาละครับดูครับจังหวะเร่งเกรียงไกรนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับกิ่งไผ่พยายามจะเน้นที่วงในล็อกได้เกรียงไกรก็ไม่มียอมเหมือนกันครับวงใน
เอาละครับโอ้โหเป็นเกมที่เดือดตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับนี่แหละครับเจอกันมา2ครั้งก่อนไม่ต้องดูชั้นดูเชิงแล้วครับ ขยับทิ้งด้วยศอกซ้ายแรกฟันด้วยศอกอีกซ้ายอีกทีครับ
ผัดแพ้ โอ้ผัดแพ้ผัดชนะกันมาไฟนี้เป็นไฟตัดสินแล้วก็มีแชมป์เป็นเดิมพันด้วยครับยอมกันได้ที่ไหน
โอ้โหโชว์แสงยานุภาพครับท่านผู้ชมครับเอาละครับทิ้งซ้ายหลุดไปเกรียงไกรพยายามจะฮุกขวาล่วง้มาเสียหลักครับล้มลงไปครับทางด้านกิ่งไผ่
โอ ย เกรียงไกรขยับเข้ามาเจอทีบซ้ายพยายามจะวางแข้งแล้วครับกิ่งไผ่ เกรียงไกรไม่สนแล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวา
เอาละครับจิ้มลำตัววางด้วยซ้ายคืนเอาละครับจับได้แทงซ้าย
โอ้หมัดแรกกับแข้งแล้วครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวาโอ้ตบด้วยฮุกเอ้ย
เอาละครับล่วงลงไปครับทางด้านกิ่งไผ่ครับ โอ้โหโดนขวาตรงเข้าไปครับนี่นะครับประมาทไปหน่อยครับ ปักหลักแรกกับมวยหมัดอย่างทางด้านเกรียงไกรเป็นเรื่องแล้วครับ เอาละครับเสียไป1นับครับทางด้านกิ่งไผ่
เอาละ ต้องเอาคืนเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาแต่เกรียงไกรไม่มียอมครับเอาละครับเจอหมัดขวาของกิ่งไผ่เหมือนกันกิ่งไผ่ล็อกได้เสียบด้วยเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งครับ กลับมาที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โหยกแรกแม่มีจุดเปลี่ยนของเกมเลยครับ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับยังเหลืออีก2ยก แล้วก็ถ้าเสมอกันใน3ยกนี้ต้องต่อยกที่4ครับมาดูจุดเกิดเหตุครับ
ถ้าไม่ดีจริงนะครับถ้าวันนี้เตรียมตัวไม่เต็มร้อยนี่รับรองหล่นไปและไม่ลุกแน่ๆครับ ดูครับลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นขวาตรงยัดเข้าไปเต็มๆเลยครับ
โดนปั๊บนี่การเคลื่อนไหวช้าลงมาเลยครับ พอช้าลงมานี่โดนลงโทษทันที เอาละครับยกที่2มาดูว่ากิ่งไผ่จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับทวงคืนได้หรือเปล่า
นะครับพยายามจะมีอาวุธนำครับทางด้านกิ่งไผ่แต่ดูครับโอ้โกไลแอตจูเนียพยายามจะทุบอีกแล้วครับทางด้านเจ้าเกรียงไกร
ไม่สนแล้วครับเชิงเดินหน้าท้าดวลชวนแรกอย่างเดียวเลยครับเกรียงไกร
เอาละครับแยกออกมา โอ้เกรียงไกรวันนี้ก็ซ้อมมาดีด้วยกันแหละครับเสียบเอาละครับขวางหน้าตี เริ่มแล้วครับวงในของทางด้านกิ่งไผ่เริ่มจะกลับมาแล้วครับ
พื้นที่ของเขาแล้วครับวงในเอาละครับล็อกได้พยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาถีบด้วยซ้ายวางแข้งซ้ายสวนเสียบด้วยซ้าย เกรียงไกรพยายามจะล็อกในเสียบด้วยซ้ายคืนตีด้วยขวา
เอาละครับมาหนึ่งนับที่ได้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าได้เสียเพียงแต้มเดียวครับ เอาละครับทางด้านเกรียงไกรเดินมาโดนหมัดขวาครับพยายามจะบวกเลยครับมาถ้าดวลหมัดนี่ไม่มีกลัวใครอยู่แล้วครับทางด้านเกรียงไกร
โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนเอาละครับกิ่งไผ่ก็ไม่มียอมเหมือนกันครับ
เอาละครับพยายามจะฟันด้วยศอกขวาบ้างแล้วทิ้งหมัดอัดลำตัวไม่แต่เกรียงไกรดูครับไม่มีคำว่าเข็ดครับโดนไปแล้วจากนับแรกช่วงยกแรกครับแต่ยกนี้ก็ยังออกมาดวลหมัดอยู่
พยายามจะปิดเกมให้ได้ครับในขณะที่กิ่งไผ่ก็ไม่มียอมเหมือนกันเอาละครับเจอหมัดขวาโดนหมัดขวาอีกแล้ว
โอ้โหเอาละครับ นี่แหละครับพอไม่เข็ดก็เป็นเรื่องสิครับ โอ้โหนับที่2มาแล้วครับ โอ้โห ยกละนับแล้วครับนาทีนี้เอาละครับจุ้งแล้วครับทางด้านกิ่งไผ่
เอาละครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเจอเข้าไปสองนับนี่ต้องลุยแล้วครับกิ่งไผ่เบียดเข้ามากดแขนไว้เสียบด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าขวาสวนแล้วพยายามจะตั้งกำแพงคาทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับเกรียงไกร
เอาละครับโอ้โหดูครับเลือกเลยครับทิ้งด้วยขวาฮุกมาอัปเปอร์คัตครับเอาละครับปักหลักบวกเลยครับกิ่งไผ่ ฟันด้วยศอกขวา เอาละครับจับไว้ต้องมัดเอาไว้ก่อนครับ
โอ้โห พยายามจะเร่งเกมพยายามจะปิดเกมให้เร็วครับตบด้วยฮุกซ้ายล็อกในและเสียบด้วยเข่าขวากิ่งไผ่ลากมาเสียบด้วยขวาเอาวงใน
โอ้พอโดนเข่าอัดลำตัวในทางด้านเกรียงไกรก็ไม่ดีครับแต่ว่ากิ่งไผ่นี่ก็ไม่ถนัดแลกหมัดกับเกรียงไกรซะอย่างนั้นครับเอ้าขวาตรงฟันด้วยศอกซ้ายบวกด้วยหมัดขวา
โอ้โหดูหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับ เกรียงไกรทิ้งด้วยหมัดขวาเอาละครับพอเคลื่อนไหวช้าแกลงล่างแล้วขึ้นบนแล้วครับสลับกันพยายามจะรอสวนด้วยศอกเจอหมัดเลยครับ
โอ้โหแล้วจนได้แหละครับเป็นเรื่องจนได้แหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องนับให้เสียเวลาแล้วครับปิดเกมไปเลยครับ โอ้โหแล้วเป็นทางด้านเกรียงไกรแก้วสำลิดใน fight แตกหักครับ หลังจากผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับเป็นเกรียงไกรครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปรอในคู่ที่5ของรายการครับ ดูครับภาพช้า จังหวะโอ้โหนี่ครับไปลอยหน้าลอยตาท้าดวลชวนแลกหมัดครับ และความแม่นครับของค่ายมวยแก้วสำลิดครับขึ้นชื่อว่าแก้วสำลิดนี่ถนัดอยู่แล้วครับในการต่อยหมัดครับ ไม่ว่าจะรุ่นอนุวัฒน์ยาวมาจนถึงนี่ครับปัจจุบันก็ยอดดอยแก้วสำลิดเลยครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนดาวรุ่งดวงใหม่นั่นก็คือเกรียงไกรแก้วสำลิดพาเข้าสู่รอบชิงในรุ่นพิกัด63กิโลกรัมครับไปบนเวที
Alright, before we go to the judges' decision, it's time for Fighter Prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
No prize.
Max Muay Thai mobile app.
ปิดเกมเร็วไปนิดหนึ่งครับ Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have our first tournament finalist by way of technical knockout, blue corner เกรียงไกรแก้วสำริด And เกรียงไกรแก้วสำริด in the blue corner has become our first tournament finalist. Stay tuned. We will find his opponent after the break.
คุณผู้ชมครับเกรียงไกรแก้วสำลิดนะครับจะได้เข้าไปในรอบชิงแชมป์ในคู่ที่ 5 นะครับ Alright, you don't go anywhere, stay tuned. This is the champion Muay Thai.